Copper slag.
กากหรือตะกรันของทองแดงได้พร้อมกับการขุดแร่ทองแดงเมื่อหลอมแร่ทองแดงออกจะเหลือกากทองแดงมีลักษณะเป็นเกร็ดสีดำแข็งมีน้ำหนักพ่นแล้วฝุ่นไม่ลอยในอากาศนานฝุ่นเป็นสีดำเหมาะสำหรับพ่นเหล็กโครงสร้าง ลอกสนิมเหล็กเก่าเหล็กใหม่พ่นทำความสะอาดแท้งน้ำมันเตรียมพื้นผิวก่อนทำสีพ่นทำสีเรืออู่ซ่อมเรือพ่นรถบรรทุกเป็นที่นิยมเพราะราคาไม่แพงมากถ้าเม็ดขนาดใหญ่สามารถรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ปกติใช้แทนทรายธรรมชาติซึ่งห้ามใช้ในการพ่นเป็นอันตรายต่อผู้พ่นและเกิดมลภาวะมากเนื่องจากทรายมีฝุ่นที่เล็กและเบา